เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยตอนนี้ศิลปินไทยหลายๆคนนะเจิดจรัสดังไกลไปในระดับ global ระดับโลกหลากหลายคนแล้วด้วยเช่นกันถึงต้องบอกแบบนี้เลยค่ะรายการของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรายการนะที่ภูมิใจมากๆที่ได้เห็นน้องๆเหล่าดารานักแสดงศิลปินค่ะที่ดังไกลดังเป็นพลุแตกระดับโลกล่าสุดอีกหนึ่งคนขอภูมิใจเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับน้องฟรีนสโรชาสาวคนนี้ค่ะเรียกว่าเป็นคนที่โด่งดังมากๆมีฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงดีมากๆและอีกหนึ่งบทบาทของเธอค่ะก็เรียกว่าเป็นคนไทยคนแรกๆเลยก็ว่าได้นะขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะคะให้กับเมซอง Valentino นั่นเองค่ะได้มีโอกาสร่วมชมแฟชั่นโชว์สุดพิเศษนะคะของใครนี่เลยค่ะเป็นแฟชั่นโชว์นะคะของ Alessandro Michele นะคะถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องความภาคภูมิใจนะคะเพราะอะไรเพราะ Valentino ค่ะมีการประกาศแต่งตั้งนักแสดงสาวชาวไทยอย่างน้องฟรีนสโรชาเนี่ยนะคะขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองค่ะซึ่งน้องเอ่อฟรีนเนี่ยนะคะผู้ชมค่ะก็ได้มีโอกาสร่วมชมแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของ Alessandro Michele นะคะในนามของเมซง Valentino นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ได้รับการยกย่องจากบทบาทค่ะในส่วนของอุตสาหกรรมไทย และอุตสาหกรรมนานาชาติเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมเพราะต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากค่ะรวมไปถึงน้องฟรีนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ได้รับกระแสการตอบรับดีหลังจากที่น้องเนี่ยนะคะมีผลงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์และอีกหลากหลายผลงานนะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือของน้องได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ทรงพลังในโลกเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆกับการเปิดหน้าประวัติศาสตร์เมซง Valentino นะฮะในงานศิลปะและมรดกตกทอดที่ได้ก้าวเข้าสู่ค่ะในส่วนของสมัยใหม่ภายใต้การดูแลของ Alessandro Michele เนี่ยแหละค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ที่มีวิสัยทัศน์อย่างมากนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าเมืองไทยเนี่ยนะเราก็จะมีน้องฟรีนนะคะก็คือแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แล้วเมื่อเดือนธันวาค่ะก็ศิลปินมากความสามารถอย่างน้องเจฟชาร์เตอร์นะคะก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ด้วยเช่นกันแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปินไทยนะคะฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงก็เป็นน้องฟรีนเนี่ยแหละค่ะถือว่าสองคนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยรวมไปถึงค่ะนักแสดงเกาหลีใต้นะคะอย่างลิมยุนอาค่ะเพิ่งได้รับตำแหน่งนะคะในการขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Valentino เช่นกันค่ะยุนอาเนี่ยมีชื่อเสียงนะคะเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี Girl Generation นะฮะก็ซึ่งเปิดตัวไปโอ้โหหลายปีแล้วเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยมาดูเรื่องของความสามารถและประวัติของน้องกันบ้างดีกว่านะฮะซึ่งน้องฟรีนสโรชาค่ะคุณผู้ชมครับปรากฏตัวเนี่ยในการร่วมกิจกรรมกับเมซง Valentino นะฮะร่วมงานในระดับ global ที่ผ่านมาในช่วงเเดือนกันยาที่ผ่านมาก็ที่ปารีสนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะสัมผัสอยากจะรู้ถึงผลงานของน้องที่เคยผ่านๆมานะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำได้ไหมกับซีรีส์เรื่องดังนะฮะทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักฟรีนกับเบกกี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะภาพยนตร์ยูเรนัสนะฮะสองสามสองสี่ค่ะอันนี้ก็ดังมากๆแล้วก็ปิ่นภักดิ์อันนี้ก็ดังมากๆเช่นกันค่ะเธอได้ปรากฏตัวนะในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปีที่แล้วนั่นเองค่ะและเป็นศิลปินนะที่เรียกว่าถูกจับตามองอย่างมากในฐานะของเป็นดาราสาวค่ะที่ movement อันทรงพลังในซีซั่น Girl เอ่อ Girl Love นั่นเองนะฮะเรียกว่าทรงพลังมากๆค่ะนอกจากนี้นะฮะเธอก็ยังมีผลงานในส่วนของภาพยนตร์ไรเดอร์ค่ะร่วมกับนักแสดงอย่างคุณมาริโอเมาเลอร์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้ชมในส่วนของซีรีส์ทางโทรทัศน์ทางทีวีอีกด้วยค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆน้องฟรีนสโรชานะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราเลยก็ว่าได้ในฐานะในบทบาทของการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่มีความสำคัญอย่างมากความสำคัญในการที่น้องเนี่ยไปสู่ระดับ global แล้วเนี่ยเล็กซี่เชื่อแน่ว่าจะมีผลงานอื่นๆตามมาอีกไม่ว่าจะเป็นผลงานในส่วนของการแสดงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์หรืองานโชว์ตัวต่างๆในระดับ global หลายๆคนจะได้เห็นอีกหลากหลายมิติของน้องฟรีนสโรชาอย่างแน่นอนค่ะขอประกาศไว้ณที่นี้เลยนะฮะน้องฟรีนสโรชาก็ถือว่าเป็นคนไทยคนแรกใน part ของผู้หญิงนะฮะขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เมซง Valentino ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ Valentino เนี่ยเจิดจรัสอย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่ารอติดตามตอนต่อไปจะมีคนไทยคนไหนอีกนะฮะที่เจิดจรัสบนเวทีระดับโลกหรือเจิดจรัสในงานระดับโลกอื่นๆอีกหลากหลายงานรายการของเราจะเอามาฝากอย่างแน่นอนค่ะแล้วผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างภูมิใจเหมือนที่เล็กซี่ภูมิใจหรือเปล่านะฮะแล้วเราภูมิใจกับทุกเม็ดผลิตภัณฑ์ทุกเม็ดเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ไปเติบโตอย่างต่างแดนนะคะก็ถือว่าเราเอาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยไปโชว์ให้กับชาวโลกได้เห็นและเม็ดเงินค่ะจะเข้าสู่ประเทศไทยอย่างแน่นอนนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ